สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมร้านแวะก่อนเลยนะครับ เป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากอยู่ข้างทางติดถนนเลย มี background ภูเขาที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผมเห็นบรรยากาศแล้วมันก็เลยแวะก่อนก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปนะครับ นั่งรับประทานอาหารหรือว่า นั่งรับประทานเค้ก หรือจะทานอาหาร ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ ให้อิ่มท้องก่อนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ แล้วก็ดูเมนูเขาว่ามีอะไรมั่งนะครับ นี่ครับร้านแวะก่อนเลย นี่ครับยินดีต้อนรับ ทางเข้านะครับเขาก็จะมีเจลให้เราล้างมืออ๋อบรรยากาศทางเข้าหน้าร้านของเขานะครับนี่ครับมีต้นไม้สองข้างทางเลยนะครับ อ๋อสวยงามมากครับบรรยากาศของร้านแวะก่อนเลยนะครับ ครับนี่ครับบรรยากาศ ตรงบริเวณที่นั่งดื่ม กาแฟหรือว่าอาหารนะครับ ที่ร้านแวะก่อนเลย แล้วก็บรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาไปชม ด้านในของร้านแล้วก็ด้านด้านหลังครับที่เป็นซุ้ม บรรยากาศดีมาก ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในร้านแวะก่อนเลยนะครับ ที่อยู่ด้านในนี้นะครับเขาก็จะมีกาแฟ เครื่องดื่มนะครับ ที่ ให้เราได้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟไต้หวันโอ้กาแฟไต้หวันก็มีโกโก้ช็อกโกแลตโอวัลติน โอ้มอคค่าลาเต้มีหมดเลยนะครับนะครับบรรยากาศภายใน ร้านของแวะก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมสั่งเครื่องดื่มแล้วก็จะไปนั่งเดี๋ยวพาชมบรรยากาศที่อยู่ด้านนอกนะครับ นี่กับบรรยากาศด้านนอกนะครับ ที่เขาประดับไปด้วย กระถางต้นไม้ นี่ครับเป็นน้ำพุ ลักษณะนี้ก็เหมือนลักษณะแบบเหมือนเป็นจานอะไรสักอย่างหนึ่งจานดาวเทียม นี่นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ทำเป็นเนี่ยทางเดิน บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ประดับด้วย กระถางต้นไม้ ที่สวยๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่นั่ง อยู่ด้านนอกที่มีเป็น บริเวณสระน้ำนะครับ แล้วก็มี ปลาด้วยเราสามารถที่จะมานั่งรับประทานอาหาร แล้วก็ นั่งดื่มกาแฟนะครับ นี่ครับ เขาก็จะมี ที่ให้อาหารปลาด้วยนะครับ นี่ครับ ให้อาหารปลาโอ้ปลาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่ขวดให้อาหารปลา ขวดละสิบบาทนะครับ ตรงนี้ก็ร่มรื่นสามารถที่จะนั่งชมบรรยากาศด้านนอกให้อาหารปลาไปด้วยนะครับแล้วก็ อยู่ ด้านในนะครับก็จะเป็น ซุ้มนั่งที่เป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับ นี่ครับบรรยากาศที่มีภูเขาที่อยู่ด้านหลังนะครับของร้านแวะก่อนเลยนั้น ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ อยู่ในเส้นทาง ที่เป็นทางผ่านของ ผู้ที่เดินทางไปนะครับผ่านจากอำเภอนครไทยนะครับที่จะไปอำเภอด่านซ้ายนะครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยอยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่บรรยากาศ ตอนนี้ผมเดิน เข้ามาด้านในนะครับที่เป็นซุ้ม อาจจะมีอยู่สี่ห้าซุ้มหกซุ้มนะครับ หกซุ้ม บริเวณนี้ที่จะให้เราได้นั่ง พักผ่อนก่อนที่จะเดินทางต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมาถึงเที่ยงก็นั่งรับประทานอาหารก่อนนะครับ นี่ นี่ครับตอนนี้เขาก็มีต้นน่าจะเป็นต้นยูคานะครับต้นไม้ใหญ่ ถ้าจะเอามา นั่งเอามาทำที่นั่งผมว่ามันก็จะเป็นบรรยากาศที่ น่าจะเป็นบรรยากาศเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับบริเวณที่อยู่ด้านหลัง ของร้านแวะก่อนเลยนะครับ โอ้เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ เป็นซุ้มไม้ไผ่ที่นั่ง รับประทานนั่งพักผ่อนนะครับดื่มกาแฟ ได้ยินเสียงไก่ขันด้วยนะครับ ที่เป็นไก่ที่ของชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับเป็นชิงช้า ชิงช้าที่ เชือก ผูกมัดอยู่กับ ต้นมะพร้าวสองต้นที่เป็นต้นสูงเลยนะครับนี่ครับ นี่บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวผมจะไปนั่ง บรรยากาศนั่งชิงช้าหน่อยนะครับที่เป็น ท่อนไม้ที่ใหญ่ๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเขามีเชือกด้วยนะครับมันจะต้องมาสักสองคนอีกคนหนึ่งนั่งอีกคนหนึ่งก็ต้องดึงนะครับ เหมือนกับโล้ชิงช้าอะไรอย่างนั้นนะผมว่านะครับ นี่ครับบรรยากาศ ของ ที่อยู่ด้านหลังของร้านนะแวะก่อนเลยนะครับ นี่ครับ จากด้านหลังนะครับ เราก็เดินเข้ามา นี่ ตรงร้านนี่ สร้างอยู่ตรงบริเวณสระที่เขาเลี้ยงปลาด้วยเลยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มเนี่ยผมว่าเป็นบรรยากาศที่เย็นเหมือนกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับที่ร้านแวะก่อนเลยเนี่ยโอ้โหที่สระปลาเขาปลาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้อาหารปลานะครับ อ่ะสนุกกินเลย มานะ สนุกกินเลย เอา อีกขวดหนึ่ง เอามากินแล้วมากินแล้ว นี่เป็นปลาทับทิมนะครับ ครับที่ทางร้านเนี่ย สอบถามว่าเพิ่งเปิดมาได้แค่ห้าเดือนนะครับแต่ว่า ปลาเนี่ยเป็นปลาทับทิมแล้วก็ผสมแล้วก็มีปลานิลด้วยนะครับ อ่าเอามาเลี้ยงตัวเล็กๆแต่ว่าระยะเวลาห้าเดือนรู้สึกว่าตัวปลานั้นตัวใหญ่ เร็วขึ้นนะครับ ผมก็เลยว่านึกว่าซื้อตัวใหญ่มาเลี้ยงปรากฏว่าไม่ใช่ครับ เขาว่าน่าจะเกิดจาก อาอาหารที่อุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในที่สระ ที่สระน้ำแห่งนี้นะครับก็เลยทำให้ปลานั้นเขา ค่อนข้างที่จะโตเร็วเหมือนกันนะครับ ครับวันนี้มีเวลาน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเวลามากเราก็คงจะต้องนั่งทานอาหาร ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ อย่าลืมนะครับร้าน ร้านแวะก่อนเลยนะครับ อยู่ติดถนนเลยหาง่ายมากเลยนะครับ